ไปไหนครับ
คุณหลับไปไหน
อ๋อ ผมจะเข้าเมืองนะครับ เอ่อ ไปด้วยกันไหมครับ
อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยว ฉันเดินไปได้อะบ้านฉันอยู่ไม่ไกลเนี่ยแหละ
อ๋อ งั้นเหรอครับ แต่ถ้าบ้านคุณอยู่แถวนี้จริงคุณคงไม่โบกรถให้ผมจอดใช่ไหมครับ
ขอโทษค่ะ
เอา เออโทษนะครับ ให้ผมไปส่งไหมครับ คือ คือกลางคืนแบบนี้มันอันตรายนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
เอ่อ นี่คุณ <laughs> กลัวผมนะครับ ดีแล้วล่ะครับ เป็นผู้หญิงก็ต้องระวังตัวไว้แบบนี้ดีแล้ว อ่า งั้นเอาอย่างนี้ ผมมีที่นั่งที่คุณจะรู้สึกว่าคุณปลอดภัยได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ นี่ครับ เชิญครับ
คุณจะบ้าเหรอ ให้ฉันนั่งท้ายรถเนี่ยนะ
เอ้า คุณก็จะไม่ต้องกลัวไงว่าผมจะทำอะไรคุณเนี่ย หรือว่าถ้าคุณยังกลัวผมอีกแล้วก็ ผมให้คุณขับแล้วเดี๋ยวผมอยู่ท้ายรถแทนคุณก็ได้นะ ดีเหมือนกันครับ ขับรถมาตั้งไกลมีคนขับให้ก็ดี เอ้ยเมื่อยมากกันตอนนี้ <sighs> โอเค งั้นก็ แล้วแต่คุณนะ คุณเลือกเอาแล้วกัน ว่าคุณจะยอมเสี่ยงไปกับผม หรือว่า คุณจะเดินกลับบ้านมืดๆคนเดียว
ยายตุ่ม ยายตุ่มนี่ฉันไม่ตลกด้วยนะ ถ้าไม่ออกมาฉันกลับบ้านจริงๆนะยายตุ่ม นี่ อย่าให้ฉันหมดความอดทนนะ นับหนึ่งถึงสามถ้าไม่ออกมา ฉันไปจริงๆนะ หนึ่ง สอง สาม
ขอบคุณนะครับ
ฉันต่างหากต้องเป็นคนขอบคุณคุณ แล้วนี่คุณขอบคุณฉันเรื่องอะไรอะ
ก็ขอบคุณที่คุณไว้ใจผมไงครับ
พูดซะฉันรู้สึกแย่เลย
ไม่เห็นต้องรู้สึกแย่เลยครับ ผมเข้าใจนะว่าคุณก็ต้องระวังตัวเองเอาไว้ก่อน ยังไงมันก็เป็นสัญชาตญาณของตำรวจอยู่แล้วนี่ครับ
เดี๋ยวนะ คุณ รู้เหรอว่าฉันเป็นตำรวจอะ
ไม่รู้สิครับแปลก ผมขอตัวก่อนนะครับ
อ๋อ ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ไม่เป็นไรครับ คุณ
คงไว้ได้แค่กลิ่นที่ไม่เคยเลือนลา